พี่แจ๊ค
เนาะ เราก็เรียกว่าลูกสาวลูกสาวลูกสาวใช่ไหม แต่ลูกสาวเรียกพี่แจ๊คแม่ หวานซะเลย
ค่ะ
ร้องเพลงคู่ดีกว่าที่เขาดูเราในรายการ
ได้ค่ะได้
ที่หนูได้แชมป์นะ
ได้เลยค่ะ
อ่ะฟังใครอยากฟังคนแบกรักบ้างครับขอเสียงหน่อยเลย
นี่พี่แจ๊คค่ะพี่แจ๊ค
จ๋า
เนี่ยเป็นครั้งแรกนะคะตั้งแต่ที่หนูออกมาจากรายการแล้วคนขอเพลงคนแบกรักทุกเวทีเลยค่ะ
เยอะมากใช่ไหมลูก
หนูก็ไม่รู้จะตอบว่ายังไงนะคะเอาคนนั้นคนนี้มาร้องก็แล้วนะคะก็ยังไม่
อืม
work วันนี้
ก็
โชคดีเป็นของหนูแล้ว
คราวหน้า
เสียงปรบมือค่ะ
คราวหน้าก็ให้เขาจ้าง จ้างพี่แจ็คไปด้วย
ค่ะ
จะได้ไปคู่กัน
เนี่ย แล้วทีนี้ใช่ไหมคะหนูหนูก็ไม่มีตังค์จ้างพี่แจ็คใช่ไหมคะเพราะว่าพี่แจ็คค่าตัว
ไม่เจ้าภาพเดี๋ยวให้เจ้าภาพเขาจ้าง
อ๋อนั่นแหละค่ะแล้วเจ้าภาพเขาไม่จ้างไงคะแล้วทีเนี้ยหนูก็เลยต้องให้คุณนิวมาชดเชยก่อน
ไหน
นู่นค่ะแต่ก็ไม่รอด
ไหนคุณนิว
ไม่รอดค่ะ
อ๋อเหรอไม่รอดเหรอลูก
เขาเขาแบบร้องไม่ได้เลยค่ะเสียงไม่ได้เลย
เอาวันนี้ถือเป็นกำไรแล้วกันเรามาเจอกันนะลูกนะอ่ะ
ค่ะ เจ้าภาพจ๋า ประกาศผ่านสื่อเลยใครอยากฟังคนแบกรักคู่กันเวอร์ชั่นนั้นนะคะกับพี่แจ็คก็ต้องจ้างไปคู่กันนะคะ
ครับ เออ
ไม่งั้นคนอื่นชดเชยไม่ได้เรื่องเลยนะคะ
เห็นไหม เนี่ยมีลูกสาวก็ดีอย่างนี้นะ
ค่ะ
หางานให้ด้วยฮะ
ไปเลยไปเลย ค่ะ
หางานให้ด้วยอ้าวคนแบกรักครับผมเนาะ